แล้วก็ให้ขุดสระให้เพิ่น เพิ่นจะให้สร้าง พอดีไปขุดสระให้แล้ว ปฐมสร้างบ่ให้บัด ผมก็เลยเสนออำเภอเอาหนอง เอาหนองน่ะมาเป็นที่สาธารณะ เพิ่นก็บ่ยอม อันนี้ผมจะได้เข้าหานายอำเภอ นายอำเภอจะได้ซอย จะได้ให้หนองมาอยู่เสมอ สมัยตะกี้ จนขุดสร้าง บ้านดงเย็นขุดสร้าง 20 เมตร มีคู่เฮือน จ้างเขามาขุดสร้าง บัดนี้ ผมได้มาเป็นผู้ใหญ่ปี 2517 ขึ้นตำบลมา ตำบลท่าตูมสมัยนั้น คือขึ้นตำบลท่าตูม เป็นหมู่ 19 ตำบลท่าตูม จนผู้ว่ายังได้มาหาผมในเฮือนเลย หน่วยงานใดเจาะน้ำ มีทุกหน่วยมาเจาะน้ำบ้านดงเย็น เพิ่นก็ว่า โอ้ ผู้ใหญ่นี่เส้นใหญ่ที่สุดว่าซั่น เมื่อเขาเจาะน้ำเขาว่า บ่อหนึ่งเขาให้แค่ 60 หลังคา บ้านดงเย็นได้ตั้งหกบ่อ บ้าน 20 หลัง มีบ่อบาดาลตั้งหกบ่อ จนอยู่ต่อซุมื้อนี่มียังเม็ดอยู่ ครบอยู่ ครับ ก็ขอเท่านี้แหละครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ้านไกลบ้านไกลจะได้มาร่วมงานมื้อนี้ ครับ ขอมีความสุขความกาย มีความสุขกายสบายใจทุกคนทุกคน ครับ ขอขอบคุณครับ
โจรเฮือนไหน เป็นคนบ้านดงคือกันได้นี่ บ่เชื่อถามอีพ่อสู้นั่นน่ะ โอ้ย อีพ่อจันทา ผมก็ไปนอนอยู่เฮือนอีพ่อสอนนะ อีพ่อสอนนั่นแหละ โอ้ เราฮักกันดี คนโบราณฮักกันดี ต่อไปก็สิได้ฟังธรรมเนาะ